สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า สวัสดียามเย็นนะคะ ทุกคนจ้า มื้อนี้พี่หนูกะมาเบิ่งงัวจ้ะ งัวพี่หนูบ่สบายจ้ะ งัวพี่หนูเป็นตุ่มเหมือนแมงกัด แต่ว่าก็ฉีดยาแล้วจ้ะ หมอมาเบิ่งแล้ว หมอบอกว่าบ่อันตรายจ้ะทุกคนจ้า แล้วก็พี่หนูก็เลยพาเขามาเข้าสวนจ้ามื้อเนี้ย หลังจากไปหาปลามาเหน็ดเหนื่อยก็พักผ่อนเนาะจ้ะทุกคนจ้า พี่หนูพามาเบิ่งพริกจ้ะ นี่จ้ะพริก พริกกะพอได้เก็บเลยจ้ะ แต่บ่ถือว่างาม เสียดายมากๆจ้ะ เพราะว่าหยัง ตอนมันกำลังติดดอก ฝนชุบจ้ะ พุ้นน่ะ มันเฮ็ดให้พริกเน่าจ้ะ แต่ว่าตอนนี้พริกก็ยังมีอยู่จ้ะทุกคน นี่จ้ะ มันบ่ถึงกะดก แต่ว่ามันก็มีให้เก็บอยู่จ้ะ แต่ว่ามันบ่ค่อยงามจ้ะ บ่ค่อยงามก็ใช้วิธีว่าให้มันสุกแล้วก็เก็บตาก เก็บตากแล้วก็ตำพริก ตำพริกป่นเอาจ้ะ ตำพริกป่นขาย อันนี้ขายเอาจ้ะ ถ้าขายหน่วยมันขายบ่ค่อยได้จ้ะ มันบ่งามจ้ะ มันหน่วยบ่งาม บักพริกก็งามอยู่จ้ะ เพราะว่าฝนมันชุบมากเลยจ้ะทุกคนจ้านะคะ นี่ค่ะ พี่หนูก็มาเบิ่งสวนเนาะจ้ะทุกคน ตอนนี้ต้นไม้พี่หนูกะหญ้าคุมเด้อจ้ะ สิบอกเขามาเอาออกให้อยู่จ้ะ นี่จ้ะ หญ้าคุมเลยทีนี้ โอ้ย จะแม่นบ่มีเวลาว่างจ้ะทุกคน ต้นไม้พี่หนู มันก็แตกใบอ่อนอยู่เด้อจ้ะทุกคนนะคะ แต่ว่าถั่วบ่ได้ปลูกเด้อจ้ะ ถั่วเกิดเองจ้ะ บัดนี้ถั่วมางำต้นไม้บัดนี้ นี่จ้ะ พี่หนูสิให้พี่ชายมาเอาออกให้ก่อนจ้ะ เพราะว่าอันพี่หนูก็บ่ค่อยว่าง พี่หนูก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ตลอดเวลาจ้ะนะคะ ต้องได้เกี่ยวหญ้าออกละ ต้องได้เอาเกี่ยวมาดึงออกละจ้ะ หกแล้วนี่ เผลอแป๊บเดียวจ้ะ มื้อนี้กะ ตอนนี้ 6 โมงแลงเด้อจ้ะทุกคนจ้ะ ฝนกะทิ้งช่วงไปจ้ะ ฝนทิ้งช่วงไป เริ่มแห้งอีกแล้ว ตกมามื้อหนึ่งก็เซาไปอีกเนาะจ้ะทุกคนจ้า นะจ้ะ ต้นสักพี่หนูแถบนี่เนาะจ้ะ แถบอีกฝั่งหนึ่งนี่จ้ะ แม่บอกว่าเห็ดปวกเกิดด้วยจ้ะ ข้างต้นสักนี่ก็เกิดคือกันจ้ะทุกคนจ้านะคะ นี่จ้ะ พี่หนูสิพามาเบิ่งบักลำไยจ้ะ มื้อนี้ในใจนะจ้ะ พี่หนูก็เลยแวะมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ พาทุกคนมาเบิ่งมาอัปเดตเนาะจ้ะ หญ้าหกมากเลย แต่ต้องได้ตัดแน่ๆแล้วจ้ะ ต้นไม้พี่หนูอยู่ในป่าไม้เลยจ้ะ ป่าหญ้าเลยจ้ะ ไปเบิ่ง นี่จ้ะทุกคน บักลำไยจ้ะ ต้นนี้บ่เป็นหน่วยหมดทุกต้นเด้อจ้ะทุกคนจ้ะ เป็นหน่วยเป็นบางต้นจ้ะนะคะ นี่ค่ะ เป็นหน่วยเป็นบางต้น ตะกี้เป็นบ่กี่ลูกเด้อจ้ะ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งนะจ้ะทุกคนนะคะ นี่ ปีนี้เป็น <laughs> สงสัยเป็นต้อนรับพี่หนูจ้ะทุกคนนะคะ พุ้นน่ะ เป็นก้อนอยู่ในหม่องนี้จ้ะ นี่ เบิ่งแหน่ กำลังเริ่มใหญ่แล้วจ้า ใกล้สิได้กินแล้ว เริ่มง่ากองลงมาแล้วจ้าทุกคนจ้า นะคะ ลำไยกะดกอยู่จ้าทุกคน เห็นบ่จ้า ต้นนั้นเป็นหน่วยนิดหน่อยจ้า เห็นบ่พุ้นนะคะ บักม่วงก็เริ่มวายแล้ว มาชมบักลำไยเนาะจ้ะเนาะ บักลำไยกับกระท้อนนะจ้า สิออกอีกบัดนี้จ้า พุ้นนะ ลำไยดกจ้ะ มีอีกต้นหนึ่งที่ดกคือกันจ้าทุกคนจ้านะคะ นี่ก็มหาชนกพี่หนูจ่งไว้จ้ะ พี่หนูจ่งไว้ถ้ากิน ซึ่งว่ามันหวาน แม่บอกว่าบ่แซ่บ บ่แซ่บว่าซั่นว่า บัดพี่หนูเอาไปบ่มสุกแล้ว โอ้ย แซ่บว่าซั่นจ้า นี่จ้ะ มหาชนกจ้ะทุกคน พี่หนูสิเก็บไปนำจ้ะ สี่หน่วยนี่เนาะ พี่หนูจ่งไว้ แม่ว่าบ่แซ่บ แต่พี่หนูแซ่บ พี่หนูก็สิเก็บเอาเนาะจ้ะทุกคนจ๋านะคะ ตอนนี้บักม่วงก็เริ่มสิวายสินี่แน่แล้วจ้ะ เอานี่ ไอ้น้ำดอกไม้เบอร์ 4 ต้นนี้ ถุงจนแตก แม่ห่อสองลูก ถุงหนึ่งแตกพะยาอยู่นั่นจ้ะพี่น้องจ๋านะคะ ก็สิเก็บไปอีกอยู่จ้ะ บักม่วงก็ยังขายเรื่อยๆ อยู่จ้ะทุกคนจ๋านะคะ ไป เดี๋ยวพี่หนู จ้าทุกคนจ๋า พี่หนูพาย่างมาถึงต้นบักเบนยักษ์แล้วจ้ะ ต้นบักเบนใหญ่จ้ะ ดกจ้ะทุกคนจ๋า ดกมันเนี่ย ใกล้สิสุกแล้วเด้อจ้ะ ใกล้สิแก่ ใกล้สิสุกแล้วจ้ะ นี่ ดกเต็มเลยพุ้นน่ะ เสียดายต้นหนึ่งมันตายก่อนจ้ะทุกคน นี่ค่ะ ดกดก นี่จ้ะ นี่ พุ้น หน่วยเต็มเลยจ้ะพี่น้อง นะคะ พี่หนูวางบักม่วงไว้ก่อน พี่หนูสิย่างมาเอาตรงนี้ หนักถือไปนำ <laughs> จ้าทุกคนจ้า ไป พี่หนูสิพาไปเบิ่งอันรังต่อจ้ะ แล้วก็พี่หนูก็สิพาไปเบิ่งอันบักลำ นี่จ้า ลำไยอีกต้นหนึ่งจ้ะ อันนี้หน่วยเป็นสีเขียวๆ หน่วยเป็นสีเขียวๆ แล้วก็เป็นพวงเป็นพุ่มๆ จ้ะ พวงเป็นพุ่มๆ พี่หนูบ่แน่ใจว่าพันธุ์ใดเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้า มันก็เป็นหน่วยหลายอยู่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ เดี๋ยวพี่หนูพาเบิ่งใกล้ๆ นี่จ้ะ เหลื่อมตาแน่เด้อจ้ะ ตะเว็นสิตกดินแล้วจ้ะ พี่หนูมาชมสวนยามแลงเนาะจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้เป็นหน่วยเขียวๆ จ้ะพี่น้อง งามจ้ะ พามาชมสวนพุ้นน่ะ เทิงๆ อันนี้เป็นหน่วยปุ่มๆ หน่วยบ่เป็นสายคือต้นนั่นจ้ะ คนละพันธุ์กันจ้ะ จริงแล้วลำไยพี่หนูหลายต้นเด้อจ้ะ แต่ว่าเป็นหน่วยดกแค่สองต้นเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ หวังว่าปีหน้าก็สิ มีให้เห็นอีกหลายๆ เนาะจ้ะเนาะทุกคนจ๋า เพราะว่าพี่หนูบ่ได้ฉีดยาเลยจ้ะ ปล่อยตามธรรมชาติเลยจ้ะ อันนี้เป็นรุ่นแรกเลยจ้ะ ประมาณ 6 ปีได้นี่จ้ะ นี่ 6 ปีนะคะ อันนี้ประมาณ 6-7 ปีนี่จ้ะ นะคะ นี่ ไป วันนี้เฮาไปเบิ่งทุกคนจ้ะ ตัวอันตราย เห็นบ่จ้ะ ฮังใหญ่แล้วจ้ะ ส่ำหม้อข้าวแล้วจ้ะ โอ้ย เป็นตาย้านคัก เบิ่ง บักม่วงอกล่องต้นนี้บ่มีไผกล้ากินจ้ะ <laughs> มีเจ้าของจ้ะ เจ้าของอันตรายที่สุดเลยจ้ะทุกคนจ๋านะคะ ไปแตะต้นบ่ได้เลยจ้ะทุกคนจ๋า นี่ อันตรายจ้ะ ไป เดินไปอีกจักหน่อยจ้ะ เดี๋ยวพี่หนูก็สิโง่กลับ จ้า ทุกคนจ๋า นี่จ้ะ พี่หนูพามาเบิ่งกระท้อนจ้ะทุกคน นี่จ้ะ ลูกเริ่มใหญ่แล้วจ้ะทุกคนจ๋า พี่แคทสั่ง 2 โลได้นะคะพี่แคท แต่มันยังไม่แก่นะคะ ก็ดูก่อนว่าจะแก่ตอนไหน เดี๋ยวหนูส่งให้นะคะพี่แคท นี่จ้ะ กระท้อนจ้ะ แล้วก็ทั้งห่อทั้งบ่ห่อด้วยจ้ะ เพราะว่าหลานว่ามันห่อแล้วมันร่วงจ้ะ นี่จ้ะ ห่อก็มีทั้งหัวนี่จ้ะ นี่ เนี่ย ทั้งห่อทั้งบ่ห่อจ้ะนะคะ พามาชมกระท้อนนำจ้ะทุกคนจ้า ไปจ้าทุกคน ตอนนี้พี่หนูพามาถึงต้นมะเขียบหรือว่าน้อยหน่าจ้าทุกคนจ้า นี่ค่ะ น้อยหน่าก็เริ่มใหญ่แล้วเด้อจ้าทุกคนจ้า นี่ ใกล้สิได้กินแล้วจ้ะ อีกสักพักหนึ่งแหละ เดือนกรกฎาปลายๆ จะได้กินแล้วจ้ะ นี่จ้ะ น้อยหน่าพี่หนูแถวนี้ แถวพุ้นก็มีกัน แต่บ่ได้พาเบิ่ง พาเบิ่งแถวนี้จ้าทุกคนจ้า นะคะ น้อยหน่า อันนี้สิเป็นน้อยหน่าฝายหรือน้อยหน่าหนังบ่แน่ใจนะคะ ดูค่อยดูลูกมันใหญ่ก่อนจ้ะ นะคะ พี่แคท เดี๋ยวหนูดูให้นะคะพี่แคท เดี๋ยวส่งให้ค่ะ นะคะ นี่จ้ะ น้อยหน่า นั่น ต้องให้เม็ดเพชรปากช่องจ้ะ ใบมันแตกต่างกันจ้ะทุกคนจ้ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นมะม่วงแดงจักรพรรดิจ้ะ ยังเหลือหลายอยู่จ้ะ เพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มเก็บไปขายจ้ะ เพราะว่าคันบ่เก็บเถอะ มันก็จะสุกคาต้นแล้วมันก็จะเน่าเลยแหมจ้ะทุกคนนะคะ มันก็จะเน่าเลย ก็เสียดายจังซี้นะจ้ะ แดงจักรพรรดิยังเหลือหลายอยู่จ้ะ นี่นะคะ โอนโตนเอ็นเต้นจ้ะ ลูกละเป็นโลจ้ะพี่น้องนะคะ มองๆ พวกนี้ขั้นต่ำสุดก็คือ 7-8 ขีดละจ้ะ น้ำหนักอะจ้ะ เนี่ย ยังเหลือหลายลูกอยู่จ้ะ ช่วงนี้ก็เก็บบักม่วงพวกนี้แหละจ้ะ ขาย เพราะว่าบักม่วงพันธุ์อื่นๆ มันสิหมดแล้วจ้ะ อาทูอีทูนี่ก็ชอบสุก ต้องสังเกตให้ดีจ้ะ คันห้อยลงมาในถุงนะฟ้าวเก็บ มันเน่าจ้ะ อาทูอีทูก็ได้ แต่ว่าเนื้อเยอะมาก หวาน หวานหอมด้วยจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ พี่หนูก็มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้า เบิ่ง เดี๋ยวพี่หนูเบิ่งอาทูอีทูลูกนี้ก่อนจ้า ว่าสิสุกหรือบ่สุกเนาะจ้ะเนาะ พี่หนูเห็นถุงมันห้อยๆ โอ้ แม่นแล้ว มันเน่าแล้วล่ะ นี่จ้ะ ก็เหลือกระเพาะยังมีอยู่จ้ะ แดงจักรพรรดิก็ยังมีอยู่จ้ะ สุกแล้วจะหวานมากจ้ะ ถ้าลูกดิบบ่แซ่บจ้ะพี่น้องนะคะ นี่จ้ะ ไป พี่หนูพาไปเบิ่งอีหยังต่อจ้ะ นั่นจ้ะทุกคน งัวพี่หนู มันบ่สบายจ้ะ ข้างๆ มันเห็นบ่เป็นตุ่ม ไปใกล้บ่ได้จ้ะ ย้านมันตื่น มันแฮงแนมหาแต่หมู่อยู่จ้ะ เอาแยกหมู่จ้ะทุกคนจ้ะ นี่จ้ะ งัวพี่หนู แล้วก็สิพาเบิ่งทุ่งนาจ้ะพุ้น พี่ชายเอารถมาไถให้แล้วจ้ะ เริ่มไถ เริ่มไถแปแล้ว ไถหุดว่าผิด เริ่มไถหุดแล้วจ้ะ นี่จ้ะทุกคน นี่ เริ่มไถแล้วจ้ะ พ่อเอาฟืนมาดังไฟให้แล้วจ้ะ มาอูดไฟไล่ยุงให้เนาะจ้ะเนาะ พี่ชายก็ฉีดพ่นยาให้แล้ว แล้วก็ให้หมอมาดูแล้วจ้ะนะคะ นี่ค่ะ งัวแม่สาวพี่หนูกำลังท้องจ้ะ เบิ่งมันสิหายบ่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ พ่อกำลังเตรียมก่อไฟให้งัว ไป พี่หนูพาไปเบิ่งหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ดกดกจ้ะพี่น้อง นะคะ จ้ะทุกคน แล้วเบิ่งพี่หนูพามาเบิ่งหน่อไม้จ้ะ พาเบิ่งหน่อไม้อ้อมกออยู่จ้ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ นั่น นั่นก็แม่น อันยาวๆ นี่ก็แม่นเด้อ เบิ่งแน่พี่น้อง พุ้น ทางพุ้นก็แม่น เบิ่งดู บ่มีคนอยากจ้ะ หลายหลายจ้ะ เบิ่งแน่ จนว่ายาว จนว่าเหี่ยวพี่น้องเอ้ย คาว่าแล้วเบิ่งแน่ หน่อไม้ โอ้ กะโพดกะโพ กะคักอีหลีจ้ะ กะบ่มีคนอยาก มันหลายหลายจ้ะพี่น้อง แล้วเบิ่งแน่ พุ้น ยาวขึ้นฮอดไสแล้วพุ้นน่ะ ไป เดี๋ยวเบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่ง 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 ทั้งหน่อสั้นหน่อยาว โพดโพอีหลีจ้ะ กอเดียวนี่แหละ อัน ได้กินก่อนหมู่กับกออยู่ข้างล่าง กออยู่ข้างล่างอยู่นา อยู่ข้างล่างอยู่หม่องนาพุ้นนะจ้ะ หม่องบิ่งนาพุ้นนะ เนี่ย ก็เบิ่งแน่จ้ะ เบิ่ง เบิ่งหน่อไม้ เบิ่งจ้ะ ฝั่งนี้ก็จนยาว เห็นบ่ สองหน่อ เบิ่งดู สามหน่อ เห็นบ่พี่น้อง จนยาว <laughs> โอ้ย บ่มีคนอยากจ้ะพุ้นน่ะ อยู่ทั้งหน่อสั้นก็มีแล้วเบิ่งพี่น้อง พี่หนูสิพาเบิ่ง นี่จ้ะ หน่อสั้น พุ้น พุ้นแล้วเบิ่งพี่น้อง พุ้นน่ะ หน่อไม้ หน่อไม้ฮวกจ้ะ นี่ แล้วเบิ่งนี่ เอ้ย ก็ไหลออกอยู่จังซี่ละเบิดปียางซาด อันนี้ก็เป็นป่าเตยจ้ะ เป็นป่าเตย นี่เป็นป่าเตยนะคะ แล้วก็เป็นผักหนามมึง ผักหนามอ่อนๆ ปงแซวนั่น บ่ได้ไปเก็บไปกินจ้ะ บ่มีป่น ปุ่นจ้ะ นะคะ ผักหนามจ้ะทุกคน นี่ ทั้งผักหนาม มาทั้งพี้ ก็เป็นนางหวานจ้ะ นางหวานหรือว่าบอนจืดนั่นแหละจ้ะ นี่ ไปเบิ่งนี่ โอ้ย ข้าวโพดข้าวโพด พี่น้องเอ้ย นะคะ ไปเบิ่งจ้า เบิ่งพ่อพี่หนูลาวเฮ็ดหยัง ลาวนึ่งหยังมา สิพาเปิดจอบเบิ่ง พ่อพี่หนูลาวนึ่งไก่เครื่องจ้ะพี่น้องเบิ่ง
ไปเอาไม้
โอ้ย เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ
ยาง
จ้ะ
เลยหาย
อึ๊บ
วางลงในกองไฟ เสียงตุ่ม
เบิ่ง ข้างเตาไฟนี่ก็เป็นบักเขียบเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งแน่จ้ะ นะคะ ไปจ้ะทุกคนจ้า พี่หนูขอลาไปก่อน พ้อกันในคลิปวิดีโอถัดไปเด้อจ้ะ ขอบคุณที่รับชมจ้า บ๊ายบายจ้า อาปิโน อาปิโน ดูแมวสีสวาดก็มี อันหมาอีหยังนั่น หมาสีซอติสันนั่น ฮะ ปิโน อาปิโน ปิโน เอ้ย อาปิโน หาแม่ดิ ตัวโม่ไปไหนฮะ ตัวน้อยตายแล้วเด้อจ้าทุกคนจ้านะคะ ตัวน้อยของพี่หนูตายแล้วจ้ะ เหลือแต่ตัวนี้แหละเป็นหมู่ยายนี่จ้ะ อาปิโน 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 ไปสวนนำยาย เก็บพริกนำยายแต่เช้าจ้าทุกคนจ้านะคะ เลยจ้า บรรยากาศยามแลงจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายจ้า